สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับ น้องอุ๋งครับผม วันนี้รถตู้ยังไม่เห็นครับไม่รู้ว่าจะมาประจำการหรือเปล่าครับ เห็นแต่เมื่อเสาร์มันเตยล่าอยู่ หน้าเวทีครับ แต่ไม่รู้ว่าสิไปใส่ต่อครับ ตอนนี้ไฟมาแล้วครับช่างอลูมิเนียมก็ตามมาติดๆครับ ไฟเริ่มเปิดเห็นแล้วครับ ไฟด้านหน้าเริ่มเปิดเป็นต่อไฟเลยครับ กระจกด้านหน้าเริ่มใสแล้วนะครับผม แต่ไอ้กลมๆนี่ครับกลมๆนี่ เดี๋ยวผมเช็คทีว่าจะมาวันไหนเพราะว่าในระบบผมบ่บ่เฮ็ดบ่ได้ครับ เฮ็ด ม้วนกลมๆนี่บ่ได้ครับ ของเราไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นครับ โคมไฟเห็นครับช่าง ประกอบอยู่จากพ่อพ่อเมื่อวานนี้ของตกมังยุงมายิงครับ <laughs> จะเผ็ดของในบุรุษ เผ็ดหลายแห้งโคมไฟก็ไม่เผ็ดด้วยกัน เผ็ดหลุด รูปดาวนะครับเราจะเป็นดาว เริ่มติดนะครับ นี่บางคนไปตกใจครับที่นี่ครับ ว่ามันห่างนะครับผมนี่คือประมาณสัก สามสี่มิลครับสี่ห้ามิลครับประมาณนี้ครับ บางคนมันก็ตกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้เพราะว่าในระบบมันต้องมันต้องชิดไม่ได้นะเพราะว่าในนี้จะเป็นซิลิโคนครับ ถ้าชิดปุ๊บซิลิโคนเข้าบ่ได้ครับมันก็จะมีปัญหา น้ำเข้าครับ นี่เป็นเทคนิคของงานเทคนิคของงานนะครับผม ลูกค้าบางคนเป็นบรูครับ เดี๋ยวเขาก็มาซีลซิลิโคนรอบปิดครับ เมื่อวานนี้สร้างแลนหนี สร้างมามีไฟ นี่เราก็คงจะ ประกอบแล้วคงจะติดด้านบนนี่นะครับไอ้โคมไฟอันนี้ครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ดูหรือเปล่าเพราะว่าผมมีภารกิจนัดเช้าแล้วก็นัดเย็นครับวันนี้ครับ ภารกิจก็หลายๆคือกัน สร้างกระเบื้องก็เสียไปใส่แล้วพี่น้อง ไม่รู้มาหรือเปล่าไม่ได้สังเกตเห็น ตัวกลมๆนี่ก็ลองดูเป็น signature เลยครับตัวนี้เป็นแบบจุดเด่นเลยของของของงานนี้เลยครับ ว่าเราจะมีลูกเล่นอะไรกับที่กลมๆนี่หรือเปล่าครับ โอ้โห สร้างกระเบื้องข่อย โอ้ท้องฟ้า แบบนี้แค่นี้ครับมั่นใจว่าฝนจะไม่ตก บรรยากาศในนี้ครับพี่น้องครับมันนี้ หน้าต่างเริ่มปิดเข้ามาแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่าง ไฟก็เริ่มเข้ามาติดแล้วครับ
โอ้โหเราไปเจ้าหายไป เอามาหาซิ เขียวเขียวกาวข้าว
ระบบไฟติดเช็คครับก็ต้องมาเช็คบางอันที่ยังไม่ติดนะครับ แต่เพิ่งเริ่มระบบเช็คระบบกันหมดแล้วครับ ทีนี้ก็ถือปรับไว้ครับเดี๋ยวเพิ่นว่าจะปลูกหญ้าครับได้ข่าวว่าจะปลูกหญ้าครับก็ เดี๋ยวไม่หน่อยจัดการเองครับช่วงนี้ระว่างครับพอดีว่าเราอยู่บ้านครับ มันไปกระวงเพราะว่าเราก็ เคลียร์งานในนี้ครับแล้วก็ เราสุขภาพบ่ดีปานใดครับ พี่น้องมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ฝากกดติดตามศรีสะเกษสร้างบ้านน้ำนะครับผม ไม่น้อยมันให้เอ่อพื้นที่เราประมาณถึงวันที่ยี่สิบครับมีเวลาประมาณเกือบกับสิบมื้อนี้ครับก็จะพยายามให้งานได้เยอะที่สุด
มันบ่เกะกะบ่มึง
หืม
เอาเนาะตกลงเนาะ
เอาไว้นี่เลยไว้ตรงไหนตรงหนึ่งแล้วก็ค่อยขยับ
เจ้าจะได้ กันบ่ให้รถขึ้นมา
อืม
แม่นแม่นแม่น
นี่ นี่เอาไว้นี่ก็ได้เนี่ยกองไว้ตรงนี้แล้วก็ทำงานตรงตรงนี้
กูไล่ออกไปไล่ออกไปไล่ออกไป
พื้นที่มันแคบแล้วพี่น้องครับก็เฮ็ดงานลำบากนะครับเพราะว่าพื้นที่โดนบีบไปหมดแล้วครับ
นี่เบอร์เล่าเบอร์ใดเนาะนี่ จำบ่ได้ นี่เบอร์นี่เบอร์เล่าวะ
เดี๋ยวไป
เบอร์นี่บ่เล่าดินนี่ไหม
นี่คือ
โอ้ยบอกแล้วเล่าให้เอาดินี่ถามเรา
บินจะอยู่ใส่บินน่ะ
ฮะ
บินจะบ่เคยรับบ่
เดี๋ยวมันจะไปสร้างกันอยู่
โอ้ ไปสั่งเอาอีกขนาด พี่น้องเอ้ยยังไม่สามารถจะเปิดหัวนำนำลูกพี่ผมนี่แหละ เออก็คือคล้ายๆหมอลำเนี่ยพี่น้องเอ้ยการจัดการก็จะวุ่นวายไพถุงครับมันนู่นนี่นั่นคนนั้นจะเอาอันนี้คนนี้จะเอาอันนั้นครับ มันเป็นศิลปะนะครับพี่น้องบางทีมันก็เป็นเรื่อง เราคิดว่ามันม่วนมันก็ม่วนครับเราคิดว่ามันเครียดมันก็เครียดคิดว่าเป็นภาระมันก็คือภาระครับ
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
มันจบงานเราติด
มาจิ้มไฟมันจบก่อนนี่
เห็นนี่แหละมันจบ
พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้สร้างไฟมาหลายกว่าหมู่ กับสร้างอลูมิเนียมครับ ครับคลิปนี้พี่น้องครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับท่านใดอยากทำบุญก็โทรหาผมครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม